พากันตั้งใจรับพรเด้อ หลวงตาจะให้พร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มา เต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวะตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภา แห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สทา โสตถี ภวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบ ข้าวน้ำโภชนาหาร พระคุณเจ้าพิจารณาพอสมควรแล้ว ส่วนที่เหลือขอเวนคืนให้แก่ญาติแก่โยม เพื่อได้รับประทานได้บริโภค เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม เพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยม ถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้ว อนุญาตแล้ว โปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อ้าว กันพิจารณาเด้อ ตามเหตุตามปัจจัย มีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อย ให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน